โรงเรียนวัดสุวรรณตะไล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 บริหารงานโดยนางสาว Rangsinee Jaiman ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณตะไล ภายใต้การนำของดร.อำนาจ เดือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 โดยมีรูปแบบการขับเคลื่อนสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ด้วยรูปแบบ 5H Performance Model
เด็กดีเรียนดี ความสุขมากมี เด็กดีสุพรรษา สร้างสรรค์หัตถกรรมวิชาการ รวมใจประสาน สุพรรณสามรักกัน
High Performance Leader กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพศวิถีและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ด้วยการวางแผนการจัดกิจกรรมเพศวิถีและทักษะชีวิตในสถานศึกษาทั้ง 6 ขั้นตอน ประกอบด้วย ขั้นที่ 1 การสร้างความตระหนักและความรับรู้ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการที่จะเห็นความสัมพันธ์ของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา ด้วยการจัดประชุมวางแผนการดำเนินงานให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขั้นที่ 2 การดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดแทรกกิจกรรมเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ขั้นที่ 3 กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา โดยได้มอบหมายให้คณะครูดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกชั้นเรียน ขั้นที่ 4 ขั้นนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ขั้นที่ 5 ขั้นการยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าร่วมการประกวดคัดเลือกกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ขั้นที่ 6 ขั้นการสร้างความยั่งยืน โดยการจัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา ที่เกี่ยวกับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน 5H Performance Model High Performance Leader มีดังนี้ ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน High Performance Leader ด้าน High Performance Student เด็กนักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นผู้เรียนที่เรียนดี เรียนรู้อย่างมีความสุข ณ โรงเรียนวัดสุวรรณตะไล High Performance Teacher คณะครูได้ส่งผลงานเข้าร่วมการคัดเลือกกิจกรรมเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น และได้มีกิจกรรมการส่งเสริมให้คณะครูได้เข้าร่วมการอบรมเพศวิถีศึกษา ครบ 100% High Performance Leader ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประกวดคัดเลือกกิจกรรมเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 High Performance School โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนเกี่ยวข้องกับเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ในระดับดีเยี่ยม